สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำงานของ Dip Switch สีแดงซ้ายมือด้านบนนี้กันเลยนะคะ ว่า 4 ปุ่มนี้ทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดู Dip Switch ที่ 1 กันก่อนนะคะ Dip Switch ที่ 1 นี้จะเป็นของ Auto Close ก็คือปิดอัตโนมัติค่ะ ดูตามคู่มือนะคะ หากเราปรับลงเป็น Off จะปิดฟังก์ชัน Auto Close ค่ะ หากเราปรับขึ้นด้านบนจะเป็น On เปิดฟังก์ชัน Auto Close นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น Dip Switch ที่ 2 นะคะ จะเป็น Dip Switch ของฟังก์ชันรีโมทค่ะ ถ้าปรับลงคือ Off นะคะ จะเป็นรีโมทแบบ 1 ปุ่ม เป็นค่าโรงงานที่เขาตั้งมานะคะ จะทำงานได้แค่ปุ่มเดียวก็คือปุ่มซ้ายบนเปิดปิดหยุดในปุ่มนั้นนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้แบบ 4 ปุ่มนะคะ เราสามารถปรับ Dip Switch ที่ 2 นี้ขึ้นด้านบนเลยเป็น On นะคะ ในรีโมทก็จะทำงานเป็นแบบ 4 ปุ่มเลยนะคะ Dip Switch ถัดมานะคะ จะเป็น Dip Switch ที่ 3 อันนี้จะเป็นเสียงการแจ้งเตือนของมอเตอร์นะคะ ทำงานควบคู่กับไฟหัวเสาค่ะ แต่ในกรณีที่เราไม่ต่อไฟหัวเสานะคะ ถ้าเราปรับลงเป็น Off จะไม่มีเสียงรีเลย์ที่บอร์ดทำงานนะคะ แต่ถ้าเราปรับขึ้นด้านบนจะมีเสียงรีเลย์ทำงานจากบอร์ดนะคะ และ Dip Switch สุดท้ายนะคะ จะเป็นการทำงานของทิศทางประตูนะคะ หากปรับลงจะเป็นทิศทางประตูเปิดไปฝั่งขวา หากปรับขึ้นเป็น On จะเปิดไปฝั่งซ้ายนะคะ เรามาดูการแตกต่างกันที่ Dip Switch นะคะ ทิศทางประตูก่อนปรับ Dip Switch ที่ 4 นะคะ ที่ไฟสถานะที่บอร์ดกระพริบเป็น Closing ประตูกำลังปิดหมุนมาฝั่งนี้นะคะ ทิศทางประตูหลังปรับ Dip Switch ที่ 4 ขึ้นเป็น On แล้วนะคะ ไฟสถานะบนบอร์ดกระพริบเป็น Open นะคะ หมุนมาฝั่งทิศทางนี้นะคะ